วิธีการก็คือการไล่กรีดนะครับ ก็ทำคัตเตอร์ให้คมหน่อยนะครับ ก็มีคราบมีอะไรก็เช็ดออกก่อนนะครับนี่ครับผมมีคราบกาวอยู่นะฮะตรงนี้นะฮะก็เช็ดออกก่อนนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ ไม่ให้มันไปติดนะครับ กับหน้าจอของเรานั่นเองนะครับ ก็เริ่มทำการกรีดนะครับ วิธีการกรีดก็ต้องใจเย็นเป็นพิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเก่าแล้วนะครับ จอมันจะมีความเซนซิทีฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำแรงไปหรือว่าเร็วไปเนี่ยมันจะเกิด stress ในจอนะครับ ความเค้นในจอมันทำให้จอเนี่ย มันมีพิกเซลที่ติดค้างอยู่นะครับ มันจะเกิด เป็นจุดสีดำนะครับ ซึ่งอาจจะต้องลูบไปลูบมานะครับทำให้ความเค้นมันลดลงนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ผมก็จะค่อยๆกรีดนะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตว่ากาวด้านในมันจะแตกหมดแล้วนะครับนี่ครับ ภาวนาให้ มันเสียแค่ฟิล์มหน้านะครับ อันนี้ภาวนานะครับ อย่าให้มันเสียฟิล์มหลังเลยนะฮะ เพราะว่าฟิล์มหลังเนี่ยทำยากมากนะครับ รุ่นนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าฟิล์มหลังหรือฟิล์มหน้านะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะฟิล์มหน้าอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากว่า ผู้ใช้นะครับ ไม่สามารถที่จะเอามือมาแตะจอได้นะ การเสียหายมันก็จะเกิดกับฟิล์มหน้าเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการกดจออยู่บ่อยๆ เหมือนรุ่นอัลเกบ้าเนี่ยนะ ผู้ใช้เนี่ยอาจจะเอานิ้วที่มีความร้อนเนี่ยนะมากดที่ฟิล์มนะฮะ ฟิล์มหลังมันก็ได้รับความร้อนเยอะนะฮะ มันก็จะเสียหายได้ เยอะกว่ารุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแค่ฟิล์มหน้านะที่มันกรอบแตกนะฮะ นี่นะกรอบแตกง่ายมากแล้วก็มันจะเหม็นมากนะครับ กาวเนี่ยมันจะเหม็นนะฮะ เราต้องใส่หน้ากากนะครับ ก่อนทำนะครับ อันนี้ลอกออกมากับมือได้เนื่องจากว่า มันกรอบนะฮะ แล้วก็ต้องทิ้งถังขยะที่มิดชิดนะครับ เนื่องจากว่ามันเหม็นนะครับ ผมก็จะใช้คัตเตอร์นะครับ ค่อยๆลอกออกมานะครับนี่ฮะ ลอกออกมาแล้วก็นำไปทิ้งถังขยะนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ผมก็จะทำการลอกนะฮะ ลอกไปนะครับผม เราสังเกตนิดนึงนะครับ สังเกตความแข็งแรงของจอนิดนึงนะครับ ว่า ถ้าเกิดมันอยู่บนฐานเนี่ย เราใส่แรงเยอะหน่อยก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องพยุงนะครับ เวลาเราทำจอนะครับ ทำยากมากนะครับ รุ่นนี้ยากนิดนึงเลยนะฮะ อันนี้เนี่ย ผมก็จะ รับทำอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า รอไม่ได้หรือว่ารีบหรือว่าอะไรเนี่ยก็ทำเองได้นะครับหรือว่า ส่งร้านอื่นนะครับทำได้นะฮะแต่ว่าถ้าจะมาให้ผมทำเนี่ยก็คืออาจจะต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซ่อมเป็นอาชีพหลักนะครับ ผมซ่อมเป็นงานอดิเรกนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยซ่อมเองเป็นนะครับเนื่องจากว่า จะได้ มีเป็นเพื่อนกันนะครับซ่อมเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะต้องระวังนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเศษที่เราขูดนะเศษกาวที่เราขูดที่มันแห้งแล้วก็มันหลุดออกไปโดนเนี่ยนะฮะ เราอาจจะต้อง มีการเตรียมเอาไว้ก่อนนะครับก็คือใช้ตัว เทปนะครับเทปพันสายไฟก็ได้นะครับหรือว่าเทปอย่างอื่นก็ได้นะฮะแล้วแต่นะแล้วแต่เรานะครับ ผมจะใช้เทปนะครับที่มัน เป็นเทปที่มันไม่ค่อยติดนะครับผมเทปที่มันไม่ค่อยติด เป็นเทป แรปของนะครับจะเป็นเทปตัวนี้นะฮะ เพื่อที่จะป้องกันเจ้าตัวคราบตัวนี้นะครับเนี่ย เอามาท่อนหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาแปะปิดเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะป้องกันไอ้คราบตัวนี้มันจะเข้าไป อยู่ระหว่าง มันจะไปแทรกอยู่ระหว่างสายแพรนะครับผมก็ไปกันเอาไว้ก่อนนะครับโดยการบล็อกเอาไว้แบบนี้นะฮะ บล็อกเอาไว้ก่อนนะครับด้านบนก็เหมือนกันนะครับ เทปตัวนี้มันจะลอกออกง่ายนะครับมันจะไม่ค่อยติดนะครับ เวลาเราทำเสร็จเราก็ลอกออกก็ได้นะครับ หรือว่าเวลา เนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับต้องดูเทปที่มันติดไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าเทปพันสายไฟเนี่ยมันอาจจะติดแน่นนะมันลอกยากนะครับเวลาเราเอาออกนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ทำการขูดนะครับ กรีดนะฮะไม่ใช่ขูดนะฮะกรีดด้วยมุมนะครับมุมประมาณเนี้ยมุมแหลมๆเลยนะครับ ค่อยๆกรีดทีละนิดจนมันออกมาหมดนะฮะทำลายฟิล์ม ทำลายกาวที่มันแข็งเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ ค่อยๆขูดทีละนิดทีละนิดนะฮะไม่ต้องรีบนะครับขั้นตอนนี้เนี่ยรีบไม่ได้นะครับผม ผมก็อาจจะใช้คัตเตอร์ตัวใหม่นะฮะที่มันมีความแข็งนะครับ ก็ไล่ขูดไปนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ จอมันจะแตกหรืออะไรนะครับ เพราะถ้าเราขูดด้วยคัตเตอร์เนี่ยมันไม่แตกอยู่แล้วนะครับ ขูดให้หลุดให้หมดนะครับ นี่นะไล่ขูดไปนะครับ ลอกทิ้งไปด้วยนะครับ ระหว่างขูดเนี่ยต้องระวังนะครับ ว่ามันจะมีพวก อนุภาคเล็กๆนะครับ มันจะหลุดออกมานะ เราก็ใส่หน้ากากนะครับ เวลาทำงานนะครับ อย่าให้มันเข้าไปในร่างกายนะครับ ตอนที่ขูดเนี่ยมันก็จะกระเด็นนะครับ กระเด็นไปทั่วเลยเนี่ย ติดนิ้วนะฮะ เป็นเศษเล็กๆนะครับ มันจะดีดออกมานะครับ ก็ใช้ตัว ครีมคีบนะครับ คีบเอาไปทิ้งนะครับ ค่อยๆขีดนะครับ ค่อยๆกรีดนะครับผม แล้วแต่คนถนัดนะครับ อาจจะใช้คัตเตอร์อื่นก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า ขั้นตอนนี้เนี่ยมันต้อง อยู่ที่ความถนัดนะครับ อยู่ที่มือนะ ถนัดซ้ายถนัดขวานะครับ ถนัดการใช้เครื่องมือแบบไหน ก็อยู่ที่ ความถนัดในการทำนะครับ ก็ลอกได้เกือบครึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆนั่งแซะไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องรุ่นนี้มันอายุมันปาเข้าไป 20 กว่าปีแล้วนะครับ การที่จะซ่อมได้เนี่ยก็ ถือว่าคืนความทรงจำเก่าๆนะครับ คืนความ รู้สึกดีๆที่เคยได้ใช้ตอนสมัยเรียนนะครับ เคย น่าจะเป็นตอนสมัยเรียนเป็นหลักนะครับ คนถึงจะซื้อนะครับ หรือว่าคนที่ แม่ซื้อให้นะครับ พ่อซื้อให้นะฮะ ปู่ย่าตายายซื้อให้อะไรประมาณนี้นะ มีความรู้สึกเก่าๆกลับคืนมานะครับ เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยก็เหมือนผมเนี่ยก็ พ่อก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็ เครื่องคิดเลข ที่พ่อซื้อให้ก็ยังใช้งานได้อยู่อะไรอย่างนี้นะ ก็รู้สึก มันมีความภาคภูมิใจนะครับ มีความรู้สึกคิดถึงนะครับ ว่าเขาเคยซื้อนะครับให้เรานะครับ เราก็เก็บรักษามันไว้อย่างดีนะครับ ส่งต่อให้ลูกของเราต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นคุณค่านะครับ มันจะเป็นรู้สึก ทรงคุณค่านะฮะ มันเสีย จอมันเสียนะครับก็ซ่อมนะครับ อย่างอื่นมันไม่เสียอะไรอย่างนี้นะ ผมก็จะ ทยอยทำนะครับแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับทีละนิดนะครับผมทีละนิดทีละนิดนะฮะ รุ่นนี้นะผมจะไม่พยายามใช้สารเคมีนะครับเพราะว่า มันเก่านะครับ อยากจะใช้ คัตเตอร์เพียวๆนะครับในการขูดนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดใช้สารเคมีเข้าไปเนี่ย เวลา มันอาจจะมีเล็ดลอดที่เรามองไม่เห็นนะครับมันอาจจะ ซึมเข้าไปตามสายแพนะครับทำให้มัน มีความเสียหายนะครับทางด้านการแสดงผลนะครับ ผมก็จะใช้ตัวคัตเตอร์เป็นหลักนะครับในการทำนะครับเนื่องจาก ป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ เวลามันเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันต้อง ACF อย่างเดียวนะครับต้องใช้เครื่องอย่างเดียวนะครับในการย้ำสายแพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่มีเครื่องนะครับ ถ้ามีงบประมาณก็อาจจะซื้อมาเล่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าซ่อมเป็นงานอดิเรกนะครับไม่ได้ซ่อมแบบคิดตังค์แพงๆนะครับอันนี้ฟิล์มหน้านี่ผมก็คิดแค่200 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ได้คิด 1,000 บาทไม่ได้คิด 2,000 บาทนะครับ ก็ขูดออกมานะฮะตอนนี้ก็ขูดออกมาใกล้หมดแล้วนะฮะเหลือคราบกาวนะครับ ก็อาจจะต้องหมุนไปเรื่อยนะครับ เพื่อหาตำแหน่งการขูดนะครับที่มันเปลี่ยนไปนะฮะ จากนั้นก็ใช้คัตเตอร์นะฮะที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะคัตเตอร์แบบนี้มันจะ เหมือนกับเป็นการขูด ล็อกไม่อยู่ด้วยแล้วนะโอเคล็อกอยู่ ขูดแบบใสหน้าจอนะครับแบบนี้นะฮะ มันจะดี กับจออีกแบบหนึ่งนะแต่จอแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันไม่ออกนะครับผม กาวมันเหนียวมากนะครับ ก็อาจจะต้องใช้คัตเตอร์แบบปลายแหลมนะครับแบบนี้ ดีกว่านะครับ บังคับง่ายกว่านะฮะ มันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันรู้สึกปลอดภัยกว่านะครับ ต้องระวังนิ้วด้วยนะครับอย่าให้คัตเตอร์บาดนะครับ โอเค รู้สึกว่ากาวมันแข็งแล้วนะครับ มันไม่ค่อยออกแล้วนะฮะ มันเหมือนหมากฝรั่งที่ติดแน่นนะครับ ไม่ค่อยออกนะฮะ ถ้ามันไม่ค่อยออกแบบนี้นะครับ วิธีการก็คือ ใช้ตัว สเตย์คลีนนะครับ หาได้ตามเซเว่นนะครับ ตัวนี้ ก็เอาสเตย์คลีนนะครับ นิดนึงนะครับ แปะนะครับผม นี่แบบนี้นะฮะ ละเลงกับนิ้วก็ได้นะครับ นี่ครับ ใส่ให้ทั่วๆนะครับ ที่คราบกาวเหนียวๆอยู่นะครับ แล้วก็เราจะใช้คัตเตอร์นะครับ ในการขูดสเตย์คลีนนะครับ สังเกตว่ามันจะไปทั่วๆตามคัตเตอร์ที่เรากรีดนะครับ ก็ขูดมาให้ตรงกับคราบกาวตัวนี้นะฮะ มันก็จะทำให้ลื่นขึ้นนะครับ ขูดง่ายกว่านะครับ นี่ครับ สเตย์คลีนเนี่ยมันจะ ราคาถูกนะครับ แล้วก็ มีประสิทธิภาพที่ยอมรับได้นะครับ แล้วก็มันจะไม่ซึมนะฮะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ ขูดออกง่ายนะครับ ถ้าใช้สารเคมีตัวอื่นเนี่ย มันอาจจะรุนแรงนะครับ ฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงนะครับ ก็อันตรายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะครับผม ผมก็จะขูดให้ทั่วจอนะครับ โอเคนะฮะ ขูดนะฮะ ขูดแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ คัตเตอร์นะครับ แล้วก็ไล่ขูดไปจนกว่าจะสะอาดนะครับ แล้วก็พวกคราบ สิ่งคราบกาวที่มันแห้งที่มันปลิวมาตกตามขอบสายแพรเนี่ยนะครับ ก็เช็ดนะครับ เพราะเดี๋ยวตอนติดฟิล์มเนี่ยมันอาจจะปลิวลงไปอยู่ระหว่างฟิล์มอีกนะครับ โอเคนะ ลอกออกประมาณไม่ต้องลอกให้หมดนะฮะ อาจจะต้องลอกให้มันระวังนะครับ เนื่องจากว่าเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ฝั่งนี้นะฮะยัง ไม่ค่อยละเอียดนะครับ ก็เก็บงานนิดนึงนะครับ คราบกาวริมจอนะครับ นี่ครับ ใกล้หมดแล้วนะฮะก็ ขูดจนหมดนะครับผม โอเคนะฮะ ตรงนี้อยู่ริมจอนะครับ โอเคหมดแล้ว ทีนี้ก็ทำความสะอาดนะครับด้วยผ้าก็ได้นะครับผ้า ทิชชู่เปียกนะครับผม ก็ถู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 นะครับถูเป็นแนวหมุนๆนะครับ เพื่อที่จะให้ คราบผ้าเนี่ยมันเช็ดคราบกาวออกมาให้หมดนะครับเนี่ย ก็ถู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 นะฮะ เริ่มสะอาดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ปัดทำความสะอาดเจ้าตัว พื้นโต๊ะของเรานะครับ อาจจะต้องมีเครื่องดูดฝุ่นเครื่องเล็กๆนะครับนี่ผมยังไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะครับ ก็เช็ดกับมือไปก่อนนะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ เมื่อแน่ใจว่าสะอาดประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็มาเก็บงานนะครับ นี่ตรงนี้ยังไม่ออกนะฮะก็ลองเอานิ้วปัดปัดดูนะครับ ถ้าออกก็ไม่ต้องใช้คัตเตอร์นะครับโอเคนะก็มันออกนะ ทีนี้ก็ใช้ ตัว ทิชชู่นะครับแบบเหนียวนะครับ ใช้ทิชชู่แบบเหนียวธรรมดานี่แหละ เซเว่นมีขายนะครับ ร้านสะดวกซื้อนะหรือว่าร้านไหนก็ได้นะมีหมดนะทิชชู่บนโต๊ะอาหารนี่แหละ ก็ทำการเช็ดเช็ดเช็ดนะครับ ทิชชู่แห้งนะครับไม่ได้เป็นทิชชู่เปียกนะครับ โอเคนะเช็ดไปนะครับ รู้สึกว่าสะอาดแล้วนะครับ ส่องไฟดูแล้วนะครับมันไม่มีเศษเม็ดเล็กๆนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะฮะ ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็จ่ายไฟเข้าไปนะครับจ่ายไฟเข้าไปนะ จ่ายไฟบวกลบเข้าไปนะครับ ดูทิศให้ดีนะครับทิศทางการจ่ายนะครับด้านบวกเนี่ยมันจะเป็นจานนะครับธรรมดานะครับส่วนด้านลบเนี่ยมันจะเป็นสปริงนะครับเป็นสปริงกรวยนะครับ ขั้วไฟอาจจะยุ่งเหยิงหน่อยตรงนี้ของผมนะครับโอเคนะฮะ จากนั้นผมก็จะเอาฟิล์มนะครับ อันนี้ ฟิล์มเนี่ยเราต้องหมุนหามุมนะครับในการติดนะครับ จอรุ่นนี้เนี่ยมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นจอสีสีนะครับ เพราะฉะนั้นฟิล์มเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นฟิล์มเนี่ยนะ ผมจะลองดูนะครับ ฟิล์มเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากจะได้สีสีเนี่ย อาจจะต้องติดด้วยฟิล์มต่างชนิดกันนะครับ ผมจะมีฟิล์มอยู่2ชนิดนะครับ จะเป็นฟิล์ม เขาเรียกฟิล์มอะไร ฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ 2ชนิด ก็คือ2มุมนั่นเองนะครับ นี้ผมก็จะ ลอง reset ดูนะครับ ผมจะ reset ด้วยการใช้ขาหนีบนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ในการจิ้มนะครับ ลัดวงจรส่วนนี้เข้าหากันนะครับ แล้วก็จะใช้ฟิล์มนะครับ ในการตรวจสอบนะครับ ว่าเราจะติดที่มุมเท่าไหร่ดีนะครับ เนี่ย สังเกตว่า นี่นะ ชัดที่สุดก็จะเป็น สีชมพูนะครับ แต่ว่าจอจริงๆมันไม่ใช่สีชมพูนะครับ มันจะเป็นจอ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณมุม 45 องศานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้ฟิล์ม โพลาไรซ์นะครับ แบบบางนะครับ ติดที่มุม 45 องศานะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ฟิล์มโพลาไรซ์แบบบางนะครับ มันจะมีแบบหนาและแบบบางนะครับ รุ่นนี้นะครับ ติดแบบบางเหมาะกว่านะครับ นี่ อันนี้แบบหนานะครับ ผมลองเอาแบบหนามาเทียบดูเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะไม่ใช่ 45 แล้วนะฮะ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะติดกับฟิล์มแบบบางนะครับ ฟิล์มแบบบางนะฮะ ก็จะเป็นฟิล์มตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ฟิล์มตัวนี้ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ ตามร้านขายโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปบอกเขาว่าฟิล์ม iPhone 4 นะครับ 20 บาทนะครับผม แล้วผมก็จะลอกออกนิดนึงนะครับ บริเวณ มุมของมันนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าด้านไหนที่มันเหนียวนะครับ เพราะผมก็ยังจำไม่ได้เลยติดมาหลายรุ่นแล้ว ไม่ใช่ด้านนี้นะครับ ไม่ใช่ด้านนี้ ก็ถูกแล้วด้านนี้นะฮะ ทีนี้ก็ทำการ หานะครับ หามุมติดนะ ตะกี้เราพอจะทราบแล้วว่ามันเป็นมุม 45 นะครับ ก็เรียงนะฮะ ถ้าติด 0 องศานะ จะเป็นสีเขียว ถ้าติด 45 นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าติด มุม 90 ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ มี 2-3 ครั้งนะครับที่ผมหมุนหามุมแล้วมันชัดสุดที่สีชมพูนะครับก็ต้องทำใจนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่สีชมพูนะครับหน้าจอของมันเนี่ยมันควรจะเป็นสีแบบนี้นะนี่ นะฮะ ผมก็จะใช้สี ติดที่มุมนี้นะครับนี่ครับ ผมก็จะล็อกที่มุมนี้เสร็จนะครับ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ตัวปลายแหลมนะครับในการกำหนดนะครับทิศทางนะครับในการตัดนะครับ ก็จะตัดที่มุมตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็จะบากเป็นตัว L ไว้นะครับเพื่อที่จะระบุว่ามันตัดจากนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จากนี้จนถึงตรง นี้นะครับ ก็นี่นะฮะจนถึงนี่ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการใช้กรรไกรนะครับโทษทีนะใช้ตัวฟุตเหล็กนะครับ ไม้บรรทัดนั่นเองนะครับนี่ครับ ทาบนะครับ จากรอยต่างๆนะครับก็เชื่อมโยงเข้าหากันนะครับ มุมนี้นะฮะ ตัดปืดเข้าไปนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับก็ ตัด ปืดเข้ามานะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ยังไม่ต้องตัดก็ได้นะครับยังไม่ต้องตัดนะมาตัดด้านข้างก่อนนะครับ ตรงนี้นะมาถึง ตรงนี้ ก็ตัด ปืดเข้ามานะโอเคนะผมจะตัด3ด้านนะครับนะแล้วก็จะเอามือจับไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะเอากรรไกรนะครับตัดฟิล์มเลยนะครับ เอากรรไกรตัดฟิล์มนะครับก็วิธีการตัดก็พยายามอย่าให้ฟิล์มมันเปลี่ยนมุมนะครับอย่าไปทำให้ฟิล์ม มันแตกนะครับตรงข้างนะครับ ตัดออกมาเฉยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ ก่อนติดนะครับผมก่อนติดฟิล์มเนี่ยก็ เตรียมลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งติดฟิล์มนะครับเอาไว้พร้อมนะครับ ใช้ลูกกลิ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่จอนะครับ เนื่องจากว่ามันที่เราไปทาบเมื่อกี้เนี่ยบางทีมันอาจจะมีเศษฝุ่นนะครับ ลงไปติดแล้วนะครับ ก็เก็บงานอีกนิดนึงนะครับ เช็ดออกนะครับ